ซ้ำไปซ้ำมาสูงไม่มีนะมีแต่ทุกข์นะสูงไม่มีนะมีแต่ทุกข์นะ แล้วทุกข์ที่เห็นในปัจจุบันคือทุกข์ใจเห็นเห็นเลยใช่ไหมทุกข์ใจไงนี่ไงทุกข์แรงขึ้นแรงขึ้นมันเบาลงหรือไง
น้อมกราบคารวะอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจนที่เคารพอย่างสูงยิ่งค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจและทุกพี่น้องผู้ใฝ่หาความผาสุกทุกท่านค่ะ ค่ะ ผู้เพียรธรรมกล้าจนค่ะ จิตอาสา ประจำนะคะ ปีนี้ก็ปีที่ สิบห้า นะคะ ก็ขอโอกาสมาส่งการบ้านในค่ายพระไตรปิฎกครั้งที่ สามสิบเจ็ด รุ่นธรรมะแท้แก้ทุกข์จริงครั้งนี้นะคะ ก็จะมาบอกความทุกข์นะคะ มีทุกข์ทุกข์ที่เราเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าเรามีความอยาก อยากให้ทุกอย่างมันเป็นไปดั่งใจเราหมายนะคะ อยากให้มันเกิดสภาพดีๆนะคะ ให้มันเกิดทุกอย่างดั่งใจที่เราคิดดั่งใจเราหมายนะคะ เพราะ แล้วเราก็มีความกลัวนะคะ กลัวว่ามันจะไม่เกิดเป็นไปดั่งใจเราหมาย อีกทั้งยังไม่เข้าใจเรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้งค่ะ มันก็เลยมีสภาพที่ เอ่อเผลอนะคะ ไม่มีสตินะคะ แล้วก็ ทำการกระทำทุจริตออกไปทางกายวาจา ซึ่งมาจากใจเราเนี่ย ใจที่มันไม่รู้ว่าเรามีทุกข์เป็นทุกข์ แล้วก็ไม่เห็นทุกข์ แล้วก็ไม่ได้กำหนดรู้ทุกข์ตัวเองเลยนะคะ มันถึงเผลอปากนะไปเสียบคนนู้นคนนี้ค่ะ ไปแทงหอกคนนู้นคนนี้นะคะ สุดท้ายนะมันก็สิ่งที่เราได้เห็นก็คือมันเป็นวิบากร้ายกลับมาที่เรานะคะ เพราะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ ที่รู้ว่ามันจบจบ คือจิตไม่มีเจตนาที่จะทำอะไร แต่นี่เป็นเพราะเผลอแล้วเราก็ไม่มีสติไม่รู้ทุกตัวนี้ว่ามันเป็นวิบากร้าย คือเหตุการณ์ที่มันจบมันได้รู้ว่าเฮ้ยมันเป็นวิบากนี่เราทำแบบนั้นนะคะ คือเหตุการณ์ก็จะ เล่าไปที่เหตุการณ์เมื่อวานเหตุการณ์ที่พี่น้องก็หลายๆท่าน มันมีทุกข์นะคะ หลายๆท่านอาจจะมีกุศลมีวิบากดี แล้วก็ได้กำจัดทุกข์ก็จะเป็นกุศลที่ดีแต่ท่านแต่สิ่งหนึ่งเหตุการณ์ก็คือการถ่ายรูปนะก็ได้เห็นหลายๆช็อตแล้วมันก็มีมาหลายๆครั้งแล้วอาจารย์จะสอนเสมอนะคะในการถ่ายภาพหมู่ ก็ให้เอาองค์รวมเป็นภาพรวมนะ ก็คือมันจะเห็นเราก็ได้ไม่เห็นเราก็ได้สิ่งนี้ก็ต้องกำหนดรู้นะคะว่าเราอยากให้เห็นเราอยากไม่ให้มีการบังข้างหน้าเรานะคะอยากให้เกิดสภาพที่เออ ให้เห็นให้เห็นเรานั่นแหละแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะเพราะเรามีความอยากแล้วเราไม่กำหนดรู้ความอยาก วาจามันถึงออกไปเลยนะคะเพราะว่ามันมีเหตุการณ์ที่เพื่อนเขาก็เข้ามาบังเราก็เลยไปบอกเขานะคะบอกว่าให้เขานั่งแบบนั้นก็ไปคิดอีกค่ะว่าเราสามารถที่จะไปกำหนดเขาได้ให้เขานั่งตามใจเราบอกเราไม่เคยรู้จิตวิญญาณไม่เคย ไม่เคยอะไรนะเอาใจเขามาใส่ใจเราคือเป็นคนที่เห็นแก่ตัวนะคะแล้วก็ อะไรนะเอาแต่ใจอย่างนั้นใช่ไหมก็เลยพูดไปกระแทกเขาออกไปแบบนั้นแต่ก็เหตุการณ์ไปเมื่อเมื่อผ่านไปเนี่ยเราไปบอกเขาเขาจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ก็ต้องกับรู้รู้อะแต่พี่ท่านนั้นก็เล่ามาว่าท่านก็ลดลงแต่ระหว่างที่พอเหตุการณ์ที่มันต้องเกิดการถ่ายรูปขึ้นอะเรารู้แล้วล่ะว่าเราไปอยากได้สภาพที่เขาไม่บังเรา แล้วก็ได้เห็นหน้าเราใช่ไหมแต่เราไม่สามารถกำหนดเขาได้สิ่งที่ต้องกำหนดได้ก็คือใจเราที่เราจะต้องรู้ว่าเราอยากได้สภาพดีๆที่มันเกิดขึ้นแต่มันไม่เกิดขึ้นเป็นไปดั่งใจเราหมายแล้วเราทุกข์ไหมเราสามารถที่จะลดมันลงได้ไหมสามารถที่จะกลับมานิ่งเพราะทุกอย่างมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดาแต่เราไม่เข้าใจแล้วก็คิดว่ามันเที่ยงเราสามารถที่ไปจัดการเขาได้บอกเขาแบบนี้ไม่สั่งเขา อย่างนั้นอย่างนี้นะคะแต่มันไม่ใช่เลยเหตุการณ์มันกลับตาลปัตรมันก็ทุกข์เขาก็เลยทุกข์เพราะมันเหนี่ยวนำจากจิตวิญญาณที่เราทุกข์จิตวิญญาณที่มีความกลัวกลัวว่ามันจะไม่เกิดสภาพดีๆกลัวว่าเขาจะบังเรามันก็เลยเหนี่ยวนำสนิทานออกไปแล้วนะคะแล้วเราไม่เข้าใจเรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้งว่าจิตวิญญาณเป็นประธานของสิ่งทั้งปวงจิตวิญญาณเราเนี่ยเป็นที่หนึ่งทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจเราไม่มากำหนดรู้ใจเราให้มันสงบแล้วก็สามารถที่จะกำหนดรู้แล้วก็ดับความทุกข์ตัวเองตรงนี้นะคะเพราะไม่เชื่อเรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้งไม่มีสัมมาทิฏฐิไม่เข้าใจนะคะอาจารย์สอนแล้วสอนอีกพระพุทธเจ้าก็สอนแล้วสอนอีกมันช่างลบหลู่ดูถูกคำสอนของท่านเสียจริงเลยนะแล้วก็กลับมาทบทวนไม่ไม่ฟังธรรมเหตุการณ์ต่างๆมันเกิดมันถึงเกิดการเผาไปหมดแล้วว่าเพราะว่าจิตวิญญาณเราเป็นประธานใช่ไหมมันเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะอาจารย์ก็บอกว่าสามารถเหนี่ยวนำให้เกิดสิ่งดีสิ่งร้ายได้เราจะเหนี่ยวนำให้เกิดสิ่งดีก็ได้เหนี่ยวนำให้เกิดสิ่งร้ายก็ได้แต่ใจที่มันมีความอยากที่มากอภิชปามากตัณหาล้ำหน้าตรงเนี้ยมันก็เลยสนิทานออกไปในทางที่ไม่ดีเขาก็ทุกข์อยู่แล้วแล้วไปไปซ้ำเติมความทุกข์ของเขาอีกแต่ถ้าใจเราเรากำหนดรู้ทุกข์ที่เราระดับความอยากที่เราเนี่ยแล้วก็ ทุกอย่างเนี่ยที่เกิดขึ้นน่ะมันก็คือสู่สภาพที่นิโรธก็คือว่าเราเขาจะบังเราก็ได้ ไม่บังเราก็ได้นะเราจะเห็นก็ได้เราจะถูกคนถ่ายเข้ามาแล้วเห็นเราก็ได้ไม่เห็นก็ได้ตรงนั้นต่างหากมันจะเป็นอะไรก็ได้เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามกุศลและกุศลที่เราทำมาเราได้เห็นเพราะเรา กุศลเราออกฤทธิ์ใช่ไหมเราไม่เห็นเพราะอกุศลออกฤทธิ์เมื่อวานก็นั่งอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ก็มีอยู่ นี่คือที่มาระลึกนะคะเพราะว่าเหตุการณ์เหตุการณ์มันไม่สงบตอนต้นกับตอนท้าย ตอนกลางอ่ะสงบสงบเพราะว่ามันต้องเงียบแล้วมันก็ถ่ายรูปใช่ไหมแต่ตอนนั้นตัวเองก็กำหนดนิโรธในใจแล้วอ๋อมันเห็นก็ได้ไม่เห็นก็ได้เนี่ยทำอริยสัจอยู่นะคะตอนนั้นนะคะ ก็ก็พิจารณาอย่างนี้แล้วก็ท่องอย่างเงี้ยในใจเออมันก็ไม่ได้รู้สึกแล้วเราก็ไม่ได้ดูมอนิเตอร์ด้วยว่าท่านบังเราหรือไม่บังเราแล้วเราอยู่ตรงไหนในในนั้นไม่รู้รู้แต่ว่ามันอยู่ตรงเนี้ยเห็นก็ได้ไม่เห็นก็ได้แล้วเราก็เบิกบานมีการยิ้มออกไปอันนี้นี่รู้ตัวเองนะคะแต่พอเหตุการณ์คือตอนแรกไปบอกเขาว่าให้เขานั่งลงอย่าอย่าอย่านั่งสูงเพราะเขาสูงอยู่แล้วนะคะ อ่ะท่านก็บอกว่าท่านพิจารณาท่านลงได้แต่ระหว่างที่ถ่ายรูปนี่แหละเราเห็นท่านนั่งขึ้นมาอย่างนี้ตรงนี้ไม่ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเรากำหนด รู้ทุกที่เราแล้วเราก็ไม่ได้มีความรู้สึกอย่างนั้นแล้วมันก็กลายเป็นว่าเออมันมันสงบมันสามารถเบิกบานได้ยิ้มได้แต่พอจบเหตุการณ์แล้วเราก็ไปดันไอ้ไอ้เนี่ยที่เลวความเลวมีความเพียรคือก็ไปกระแทกใส่เขาเป็นยังไงสนุกไหมอะไรอย่างนี้นะเพราะจริงๆมันไม่ได้มีเจตนาแต่มันมีความรู้สึกว่าเราสนุกเราก็เลยไปถามท่านแบบนั้นอ๋อมันกลายเป็นว่าเนี่ยมึงอะเลวแล้วนะไปกระแทกใส่เขาเขาก็เลยทุกข์แล้วก็รู้เลยนะคะเหตุการณ์เนี่ยมันทำให้เป็นวิบากร้ายกับตัวเองนะคะสิ่งเนี่ยก็คือสิ่งที่เราได้รับคือสิ่งที่เราทำมาแล้วเราจะทำอะไรมันก็เกิดขึ้นกับเราฉะนั้นเราเป็นผู้กำหนดการกระทำได้เท่านั้นและทุกอย่างที่ทำมันเป็นกรรมแล้วก็เป็นผลกับตัวเองเพราะเหตุการณ์ที่จบแล้วเราเดินออกมาโอ้เฮ้ยเธอไปทำแบบนี้มันเป็นวิบากร้ายให้กับตัวเองเนี่ยนั้นสิ่งที่เราได้รับก็คือสิ่งที่เราทำมาก็ไม่ต้องสงสัยแล้วแล้วมันก็ กลับมาทบทวนกับเหตุการณ์นี้แล้วก็เนี่ยยังคิดอยู่ว่าเหตุการณ์นี้มันจะจบได้ยังไงเพราะว่ามันมีการกระแทกกระทันอย่างเงี้ยมันมาหลายครั้งอย่างที่บอกครั้งที่หนึ่งก็แล้วโอเคครั้งที่สองก็แล้วครั้งที่สามแต่มันจะสงบแล้วมันจะเปลี่ยนจากร้ายเป็นดีได้ยังไงก็ยังคิดอยู่การที่จะไปพูดคุยกันมันไม่ได้เกิดสิ่งดีแต่เมื่อกี้ก่อนขึ้นก็ได้นั่งทบทวนอีกครั้งอะค่ะอ๋อทุกอย่างมันจะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีแล้วเมื่อเราสามารถทำใจเราได้ถึงใจจริงๆแล้วว่าทุกอย่างมันเกิดที่เราแล้วก็จบที่เราเมื่อกี้ก็เลยรู้สึกอ๋อไม่ต้องไปคุยแล้ว วันก่อนยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันคุยก็ไปถามพี่คนนั้นคุยกับพี่คนนี้คุยกับคนนั้นก่อนขึ้นมาก็คุยกันคุยคุยคุยเนี่ยมันมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยเนี่ยเฮ้ยสุดท้ายเพราะเราอะ อยากได้ทุกอย่างมันเกิดเป็นอย่างที่ดีเป็นคนติดดีมันก็กลายเป็นติดชั่วมันไม่อยากให้เกิดการเข้าใจผิดไม่อยากให้คนนู้นคนนี้มันมีการเอ่ยชื่อไปแล้วโอ้มันจะดูเลวร้ายมากเลยทำไมพี่คนนี้เป็นอย่างนี้ ทุกอย่างไม่ต้องเลยนะคะมันทุกอย่างมันเกิดจากการสังขารแล้วมันก็ไม่มีจริงตรงนั้นนะคะ ถ้าเราเข้าใจทุกอย่างนะคะว่ากุศลและกุศลก็เกิดจากเราทั้งนั้นนะคะฉะนั้นต่อไปก็จะเป็นผู้ตั้งใจที่จะภาคเพียร ที่จะมีสติแล้วก็ทำความดีทำแต่กุศลกรรมนะคะพยายามที่จะสงบสยบ อกุศลกรรมของตัวเองนะคะก็ให้เกิดสิ่งดีต่อไป เราก็จะภาคเปลี่ยนต่อไปมันจะทำได้บ้างหรือไม่ได้บ้างนี่ก็ยังต้องต่อสู้ต่อไปนะคะวันนี้ก็ ขอโอกาสมาเติมสัมมาทิฏฐิกับท่านอาจารย์หมอเขียวแล้วก็หมู่มิตรดีทุกท่านด้วยค่ะขอ น้อมกราบขอขมาพี่ท่านนั้นแล้วก็อาจารย์แล้วก็หมู่มิตรดีทุกท่านด้วยนะคะที่เราไม่มีสติและเผลอกระทำกายวาจาใจที่ทุจริตออกไปปัจจุบันนี้แล้วก็ต่อไปก็จะพยายามกระทำ สุจริตสุจริตทางกายและวาจาใจแล้วก็เข้าใจเรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้งนะคะสัพพปาปัสสะอาการนังนะคะบาปทั้งปวงไม่ทำ แล้วก็ จะทำแต่สิ่งที่เป็นกุศลถ้ายังเกิดอกุศลก็ขอให้พี่น้องช่วยตักเตือนด้วยค่ะ น้อมกราบขอบพระคุณอาจารย์และพี่น้องหมู่กลุ่มด้วยค่ะ
กุศลมันเกิดจาก กุศลเนี่ยมันเกิดจาก ไม่อยาก หรืออยากแบบไม่ทุกข์ อกุศลมันเกิดขึ้นจากอยากแบบทุกข์ มีแค่นี้ อกุศลมันเกิดจากอยากแบบทุกข์ อกุศลมันเกิดจากหมดอยาก หรืออยากแบบไม่ทุกข์ มีแค่นี้ ถ้าเข้าใจ อยากแบบทุกข์เมื่อไหร่เป็นอกุศลเมื่อนั้นคุณจะอยากดีเลิศยอดขนาดไหนคุณอยากอยากอยากชั่วขนาดไหนคุณจะอยากดีขนาดไหนก็อกุศลทั้งนั้นน่ะ ถ้าอยากแบบทุกข์ อยากแบบทุกข์คือได้แล้วสุขใจไม่ได้แล้วทุกข์ใจ นั่นแหละอยากแบบทุกข์ อยากแบบทุกข์มันก็มันสุขไม่มีอ่ะ มันก็อยากแบบทุกข์ ทุกข์ใจเนี่ยมันคือทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลนะ คนมีปัญญาเนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะรู้จักทุกข์ใจ ทุกข์ใจคือทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลนะ ฟังให้ดีนะมันไม่ใช่ทุกข์ใจแค่ทุกข์ใจนะ คุณอย่าไปคิดว่าทุกข์ใจแค่ทุกข์ใจนะ ทุกข์ใจคือทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลตลอดกาล มันร้ายกาจมากนะทุกข์ใจคือทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลมันใหญ่นะ พระพุทธเจ้าถึงบอกทุกข์ใจมันแรงทั้งแผ่นดินทั้งแผ่นดินเลยนะ นอกนั้นมันแค่ฝุ่นปลายเล็บโรคเรื่องร้าย เทียบกันแค่ฝุ่นปลายเล็บ โรคเรื่องร้ายก็แค่ฝุ่นปลายเล็บ ทุกข์ใจมันคือทุกข์ทั้งแผ่นดินนะทั้งทุกข์ใจทั้งโลกทั้งเรื่องร้ายรวมอยู่ในนี้หมดทุกข์ใจคือทุกทุกสิ่งทุกอย่าง ในชีวิต มันไม่ใช่เล่นๆนะเพราะฉะนั้นคนรู้จักทุกข์อริยสัจจึงเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก ใครจะมีปัญญารู้ว่าทุกข์ใจนี่คือ ทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล ตลอดกาลไม่มีวันสิ้นสุดด้วยถ้าคุณยังไม่กำจัดมัน ตราบใดที่คุณยังไม่กำจัดทุกข์ใจมันจะเป็นทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลตลอดกาลไม่มีวันสิ้นสุดเลย มันสร้าง ทุกข์ใจมันสร้างโรคสร้างเรื่องร้ายทุกข์ใจเนี่ยมันสร้าง ปัญหาทุกปัญหาในโลก มันสร้างโรคสร้างเรื่องร้ายทุกอย่างแต่ไม่ไม่กำจัดมันอย่างนั้นมันก็อยู่ไปตลอดกาลโตขึ้นไปเรื่อยๆด้วย เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ทุกอริยสัจจึงเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก พอเรียนรู้ว่านี่คือ ทุกข์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่คนส่วนใหญ่ ไม่รู้ คนส่วนใหญ่ว่านึกว่าโรคเรื่องร้ายคือทุกข์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกไม่ใช่อันนั้นจิ๊บติ๋ว นั่นปลายเล็บ ทุกข์ใจคือทุกข์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเพราะทุกข์ใจ เป็นทุกข์ที่แรงที่สุดแล้วก็สร้างโรคสร้างเรื่องร้ายทุกสิ่งทุกอย่างตัวจริงเสียงจริง ค้างมันไว้อยู่อย่างนั้นมันก็ไปอยู่อย่างนั้นตลอดกาล แค่เรื่องเดียวนะไม่ต้องนับหลายเรื่องนะ ทุกข์ใจเรื่องเดียวก็สร้างทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลตลอดกาลตราบที่ไม่กำจัดมัน สองเรื่องก็ทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลตลอดกาลชุดที่สอง ทุกข์ใจชุดที่สามก็ทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลตลอดกาล ชุดที่สาม แล้วคนน่ะมันทุกข์ใจกี่เรื่องล่ะที่ไม่ได้สมใจอยาก ได้แล้วสุขใจไม่ได้แล้วทุกข์ใจนะ นั่นน่ะ ความอยากแบบทุกข์ เป็นอกุศลตัวจริงเสียงจริง ได้แล้วสุขใจไม่ได้แล้วทุกข์ใจ ไม่ได้แล้วทุกข์ใจนี่คือทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลนะไม่ใช่แต่ทุกข์ใจนะ มันคือโรคคือเรื่องร้ายทั้งหมดทั้งมวลตลอดกาลเลย ตราบที่ไม่กำจัดมัน แล้วเหตุของมันคือ สุขใจที่ได้สมใจอยาก คือสุขที่ไม่มี แป๊บเดียวหมดไม่มีจริง มันเป็นสุขที่ไม่มี ปั้นเอาเอง สังขารเอาเองแล้วสังขารได้แค่นั้นกิเลสเก่งได้แค่นั้นแวบแล้วก็หมด มันสร้างได้แค่นั้นแวบแล้วก็หมด ไม่มีจริง รากเหง้ามันคืออยากได้สุขที่ไม่มี จึงได้ทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลตลอดกาลได้ทุกข์ใจและทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลตลอดกาล ไม่มีวันสิ้นสุดเลย ที่เลิกอยากได้มันหายหมดเลยทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลตลอดกาลหายหมดเลย ทุกข์ใจหายนั่นแหละคือทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลหาย ถ้าทุกข์ใจหายแบบอริยสัจนะหายแบบเลิกอยากได้สุขที่ไม่มีสุขสมใจอยากคือสุขที่ไม่มี สุขลิกะสุขหลอกสุขลวง เลิกอยากได้ปุ๊บทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลหายเลยตลอดกาลเลยทุกข์โดยแสดงออกทางทุกข์ใจหาย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่แต่ทุกข์ใจหายนะโรคเรื่องร้ายหายไปทั้งหมดทั้งมวลตลอดกาลเลย อันเกิดจากทุกข์ใจในครั้งนั้น หายหมด ถ้าใครรู้เนี่ยจะยินดีมากเลยนะที่ทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลหายไป เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหบางท่านบอกโอ้เรามาส่งทุกข์เราก็เล็กนิดเดียวไม่เห็นจะน่าสนใจเลยทุกข์ใจเราก็แค่เรื่องนี้เองไม่น่าสนใจเลยไม่เห็นจะเหมือนคนอื่นเขาเลยคนอื่นก็ทุกข์ใจกับเรื่องโหลายๆงุนงี้ ของเราโอ้ยทุกข์ใจกับเรื่องขี้มูลาขี้หมาแห้ง โอ้ยมันไม่น่าสนใจเลยทุกข์ใจเรามันไม่น่าสนใจเลย ถูกถูกกิเลสหลอกกันดิ คุณจะทุกข์กับเรื่องขี้หมูลาขี้หมาแห้งไปจนถึงขี้หมาเปียกมันน่าสนใจทั้งนั้นแหละ บอกให้ คุณจะขี้หมูลาขี้หมาแห้ง ขี้หมูแรงขี้หมูเปียกอะไรมันน่าสนใจหมดทุกอันนั่นแหละเพราะมันทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลตลอดกาลของคุณทั้งนั้นแหละ มันน่าสนใจทั้งนั้นแหละ ของใครมันก็น่าสนใจหมดนั่นแหละทุกข์ใจไม่มีของใครที่ไม่น่าสนใจมันน่าสนใจทุกเรื่องแหละคุณจะทุกข์กับเรื่องไหน น่าสนใจหมดนั่นนะ เพราะมันคือทุกข์ของคุณตลอดกาลไม่น่าสนใจยังไง แม้แต่คนที่จะช่วยให้คุณรู้เท่าทันท่านก็สนใจนะ ท่านก็สนใจนะคุณจะทุกข์กับเรื่องขี้มูลาขี้ไม้แห้งทุกข์กับลมพัดไปพัดมาอะไรก็แล้วแต่นะ คุณจะทุกข์กับอะไรท่านก็สนใจหมดนั่นแหละท่านที่จะช่วยคุณอ่ะเพราะรู้ว่านั่นคือทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลของคุณตลอดกาลนะ มันจะเป็นเรื่องที่เหมือนคนอื่นไม่เห็นความสำคัญก็ตามอ่ะ คนอื่นจะไม่เห็นความสำคัญอย่างงู้นอย่างนี้รู้สึกไม่มีค่าคนอื่นไม่ติดไม่ยึดหรือว่าไม่มีค่า แต่สำหรับคุณมันมีค่ามากนะ แล้วสำหรับคนที่ช่วยคุณพระโพธิสัตว์พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ที่จะช่วยคุณมีค่ามากเลยนะสำหรับท่านเพราะนั่นคือ การพาคุณพ้นทุกข์บอกทางให้คุณเข้าใจสู่ความพ้นทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล มันมีค่าหมดนั่นแหละโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีค่าสำหรับคุณนั่นแหละ จริงๆก็มีค่าสำหรับคนอื่นด้วย นะเพราะคุณพ้นทุกข์ก็เหนี่ยวนำให้คนอื่นพ้นทุกข์ด้วย นะแล้วให้คนอื่นได้เรียนรู้ก็มีค่าสำหรับคนอื่นด้วย มันไม่ใช่จะไม่มีค่านะ กูจะติดอะไรมีค่าหมดนั่นแหละนะ ติดเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง มันก็มีค่าหมดนั่นแหละ มันมีค่าคือพาทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล แล้วดับมันได้ดับทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลคุณคิดดูซิกุศลขนาดไหนใช่ไหม คุณดับได้เกิดกุศลขนาดไหนคนที่ช่วยให้คุณดับทุกข์นั้นได้ได้กุศลขนาดไหนใช่ไหมมหากุศลนั่นน่ะไม่ใช่เล็กๆนั่นน่ะ คุณว่าเล็กๆไม่เล็กนั่นน่ะ แม้แต่รำคาญน้อยหนึ่ง นะ โอ้ไม่ได้ทุกข์อะไรหรอกแค่น้อยใจเท่านั้น น้อยใจเว้าใจแหว่งใจน้อยเท่านั้น น้อยก็ไม่ใช่น้อยแรงๆหรอกน้อยเล็กๆแต่เลิกไม่ได้ทีนะ น้อยใจเบาๆเฮ้ยนะ ขนาดว่าเบาๆนะแต่จริงมันไม่ได้เบาหรอกนะมันโคตรหนักเลยนะนะ มันหนักโคตรๆเลยนั่นน่ะมันทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลตลอดกาลนั่นน่ะตราบแต่ยังกำจัดมันไม่ได้นะ น้อยใจเบาๆโอ้โห นั่นแหละคือทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลตลอดกาล มันมีค่านั่นน่ะสำหรับตัวคุณเองมีค่าสำหรับคนที่ช่วยเพราะดับทุกข์ได้เนี่ยโอ้โหดับทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลตลอดกาลเลยแล้วก็เป็นมหากุศลของทุกชีวิตที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มันกุศลใหญ่นะ เพราะฉะนั้นแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องขอให้มันเป็นทุกข์จริงเนี่ยมัน ขอให้ทุกข์ใจจริงๆเนี่ย ความไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีในใจจริงๆเนี่ยมันมีค่าทั้งนั้นแหละ ที่จะสื่อสารออกไปที่จะกำจัดมันแล้วก็สื่อสารให้คนได้รู้ ว่าอันนี้เป็นทุกข์ ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทุกข์ที่เลวร้ายที่สุดในโลกคือทุกข์ใจ มันไม่มีอะไรเลวร้ายกว่านี้ นะ เพราะงั้นเดี๋ยวเราโอ้โหเลิกอยากได้โอ้หายทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลเลย ขนาดว่าไม่ได้เลิกเด็ดขาดนะแค่เลิกอยากบางส่วนมันลดได้อะเออความอยากมันเบาลงแต่ความอยากแรงๆเราพิจารณาโทษของมันเออสุขไม่มีมีแต่ทุกข์ตลอดกาลมันเบาลงแค่เบาลงนะทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลตลอดกาลก็เบาลงแล้วนะ มันไม่ใช่ว่ามันไม่เบานะมันไม่ใช่ว่ามันมันทุกข์มันหายไปน้อยๆนะมันหายไปเยอะมากเลยตลอดกาลเลยนะเพราะส่วนที่หายไปนะก็คือสร้างทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลได้หมด ทุกข์คุณแรงร้อยหน่วยนี่นะ ไอ้หนึ่งหน่วยที่สลายได้เหลือเก้าสิบเก้าหน่วยหนึ่งหน่วยที่สลายได้แต่ถ้าคุณไม่สลายมันก็สร้างทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลตลอดกาลอย่างนั้นนะ มันมีค่ามากเลยนะคุณลดได้หนึ่งหน่วยคุณลดได้นิดเดียวก็มีค่ามากเพราะมันคือตัวก่อทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลตลอดกาล พิสูจน์ได้จากอรูปภพมันก็เหลือนิดเดียว มันก็ยังสร้างทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลตลอดกาล ไม่ใช่เล่นๆนะมันมีค่ามากพระอริยสัจสี่จึงมหากุศลที่ใหญ่ที่สุดในโลก โอ้โหใจก็พ้นทุกข์โรคก็หายไปเรื่องร้ายก็หายไปเกิดความผ่องใส นะเกิดร่างกายที่แข็งแรงเกิดสิ่งดีทุกมิติ เป็นมหากุศลที่สูงที่สุดในโลก ทุกมิติเลยเป็นมหากุศลที่สูงที่สุดในโลกเลยไม่มีกุศลอะไรที่สูงกว่านี้ในโลก การพาตัวเองดับทุกข์นี้หรือช่วยให้คนอื่นดับทุกข์นี้ นั่นแหละมหากุศลที่สุดในโลกเลยพาตัวเองดับทุกข์นี้ก็มหากุศลที่สุดช่วยคนอื่นให้ดับทุกข์ตัวนี้ก็มหากุศลที่สุดในโลกเลย พระพุทธเจ้าจึงเลือกใช้เวลาเท่ากันท่านเลือกทำงานที่มีกุศลที่สูงที่สุดในโลก แม้ปริมาณมันจะได้น้อย แต่ค่ามันนี่ ไม่มีสิ่งใดเทียมเท่า มันมีค่ายิ่งกว่าไปทำสังคมสงเคราะห์ช่วยด้าน จิตใจแบบชั่วชั่วคราว ช่วยได้ร่างกายช่วยด้านร่างกายเหตุการณ์แบบชั่วคราว แล้วก็เป็นอีกเพราะใจคุณยังเป็นทุกข์เหมือนเดิม อันนั้นมันกุศลน้อย กุศลน้อยไม่ได้กุศลเยอะเท่าไหร่หรอก ไม่ได้กุศลเยอะเท่าไหร่หรอกซ้อนลึกเติมกิเลสไปเรื่อยๆด้วยได้สมใจใช่ไหม ซ้อนลึกอ่ะมันไอ้ช่วยแบบนั้นนะจะบอกให้ มันไม่ได้ มันไม่ได้ นอกจากมันได้กุศลน้อยอย่างนั้นนะนะ นี่จะบอกความลับให้ มันได้อกุศลเยอะด้วย เพราะมันทำให้กิเลสเขาโตขึ้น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 วันที่เขาไม่ได้เขาก็ทุกข์แรง คุณได้กุศลก็จริงนะในการช่วยเขาสังคมสงเคราะห์เขา แต่ในยาลึกถ้าคุณไม่ได้ช่วยให้เขาล้างกิเลสด้วยนะ คุณก็ช่วยให้เขาเพิ่มกิเลส มันก็มีวิบากรายทั้งหมดทั้งมวลตลอดกาลนั่นแหละ อ่าต่อให้คุณได้เป็นหัวหน้าเผ่าคุณก็ไปแบกพวกอย่างนี้แหละพวกอยากไม่รู้จบนี่แหละ ใช่ไหม พวกอยากไม่รู้จบพวกทุกข์ไม่รู้จบมันซวยไหมล่ะ คุณช่วยเขาไปเก่งกว่าเขาเขา ต้องพึ่งคุณนะ แต่ เขาก็แบกทุกข์คุณก็แบกทุกข์ตลอดกาลแล้วคุณก็มาช่วยกันแบกทุกข์ตรงนั้นนะ มันไม่รู้จบ ไม่รู้จบ นะแล้วมันจะมีแต่ปัญหามากขึ้นมากขึ้นก็กอดคอกันทุกข์เท่านั้นเอง เนี่ยมันเป็นความลึกซึ้งนะ พระพุทธเจ้าถึงบอกไม่มีประโยชน์หรอกถ้าคุณไม่เรียนวิชาอริยสัจสี่ ไม่มีประโยชน์อะไร เราไม่สอนหรอก <laughs> คิดดูสิวิชาอื่นไม่สอนสอนแต่อริยสัจสี่เท่านั้น <laughs> เพราะมันมีค่าที่สุดต่อตนเองต่อผู้อื่นยิ่งใหญ่ที่สุด ทีนี้พอสลายได้เอาเราสลายทุกข์ได้ทุกข์ใจที่ไม่ได้สมใจอยาก นะ แล้วก็สลายได้โดยการเลิกอยากได้สุขใจ ที่สมใจอยากซึ่งมันสุขที่ไม่มี ก็ไม่ได้อยากได้ทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลมันหายหมดเลยเรื่องนั้นก็มหากุศลเลยต่อตนเอง ตัวเองทำได้ช่วยเหลือผู้อื่นก็มหากุศล ต่อผู้อื่นเป็นกุศลตัวเองด้วย ทีนี้มันก็เหลืออยากใช่ไหม ถ้าคุณจะอยาก คุณก็อยากแบบไม่ทุกข์ ก็ ไม่มีอกุศล อยากแบบทุกข์เป็นอกุศลทั้งหมดทั้งมวล อยากแบบไม่ทุกข์คุณไม่มีอกุศลเลยเป็นมหากุศลทั้งหมดทั้งมวล อยากแบบไม่ทุกข์ คุณก็ อยากให้เกิดดี อยากทำดีอยากให้เกิดดี นะดีเกิดคุณก็ไม่ทุกข์เพราะคุณไม่ได้ติด ชั่ว คุณไม่ได้ติดชั่วว่าชั่วเกิดที่จะสุขดีเกิดแล้วจะทุกข์คุณไม่ได้ติดชั่วแล้วเอาดีจะเกิดคุณจะไปทุกข์อะไรคุณก็ยินดีได้ก็ไม่ทุกข์ก็อยากให้เกิดดีไปสิ ใช่ไหมก็อยากให้เกิดดีดีเกิดก็ยินดีได้ให้โลกให้เราได้อาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะดับไป แต่ถ้าดีนั้นไม่เกิดล่ะ ถ้าดีนั้นไม่เกิดคุณก็ไม่ทุกข์เพราะคุณไม่ได้อยากได้สุขที่ไม่มีสุขสมใจอยากมันคือสุขที่ไม่มีตัดเฉพาะสุขสมใจอยากมันคือสุขที่ไม่มี ที่มันไปอยากแล้วก็ทุกข์ตลอดกาล ก็เลิกอยากได้แค่ตัวนี้เลิกอยากได้ตัวนี้ก็ไม่มีทุกข์แล้วคุณก็ผ่องใสสุขสบายใจไร้กังวลแล้วคุณก็ได้มหากุศลระดับทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลได้ ใช่ไหมก็ยินดีชดใช้วิบากด้วย ดีไม่เกิดร้ายเกิดก็ยินดีชดใช้วิบากวิบากก็หมดคุณก็ไม่ได้อยากที่จะไม่ได้วิบาก ไม่ได้อยากที่จะไม่ชดใช้วิบาก คุณก็ไม่ทุกข์ที่ได้ชดใช้วิบาก ก็ไม่ทุกข์คุณก็ผ่องใสไร้กังวล ก็พ้นแล้วพ้นทุกข์หมดแล้วนี่ อ่าทีนี้เอ้าถ้าวิบากมันหมด ดีทำได้ทำเข้าไปสิ วิบากร้ายนั้นหมดดีนั้นทำได้ยินดีเข้าไปสิ นี่คืออยากแบบไม่ทุกข์ได้ก็ไม่ทุกข์ไม่ได้ก็ไม่ทุกข์ได้ก็ผ่องใสไม่ได้ก็ผ่องใสได้ก็ยินดีไม่ได้ก็ยินดี นี่คืออยากแบบไม่ทุกข์ อยากก็ได้ไม่อยากก็ได้ ดีเกิดได้ก็อยากดีเกิดไม่ได้ก็ไม่อยาก นี่อยากแบบไม่ทุกข์เห็นไหมเราทำได้ ยินดีได้ทั้ง ดีเกิดได้ดีเกิดไม่ได้ อันนี้คือไม่มีวิบากร้ายเลยอยากแบบไม่ทุกข์ไม่มีวิบากร้ายเลย นะอันนี้มีแต่วิบากดีเท่านั้น นี่แหละคือกุศลตัวจริงเสียงจริง กุศลตัวจริงเสียงจริงคืออันนี้ นะ ก็เนี่ยเรียนรู้ให้ชัด เราก็จะ ละอกุศลได้ทำกุศลได้อย่างถูกตรงแท้ๆคือตัวนี้ อ้าวสาธุ
เรานักเรียนวิชารามจะพากเพียรตามฝึกฝน จนเกิดดีในตน คือคนใจบริสุทธิ์